สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านมากราบนมัสการพระธุดงค์ที่มาปรากฏอยู่กลางวังนาคินคำชะโนดครับผมเรียนเชิญทุกท่านติดตามไปพร้อมๆกันครับท่าน
เจ้าไปทำจังบุญมันได้บ่ถือกัน
เปลี่ยนแผนแล้วโยมพ่อ
หนาว
อันคุยกับอัน ปู่อยู่นี่แล้วโอเคแล้วว่าซั่น
โอ้
โอ้เพิ่นมาหาแล้วบ่ค่ะ
ที่ว่ากลับมานี่ละดี
เพิ่นโปรดภายละติ
ทุกอย่างก็
โอ้สา
คล้ายๆสิสมบูรณ์อยู่
โยมแม่บ่ลืมเด้
สาธุ
คล้ายๆสิสมบูรณ์อยู่ดอก ขอให้เจ้าที่เจ้าภูมิรักสมรักษาพ่อแม่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนเจริญเจริญเด้อ
ครับสาธุ สาธ
ปรารถุนาสิ่งใดขอให้สำเร็จเถิน
ครับสาธุ
สา
ขอให้สมหวังทุกอย่างทุกประการเนาะ
ครับ
ชาวบ้านชาวไปแจ้งทุกสินชาวไฟชาวไฟครับไปไปชาวไฟรอยพุทธไฟต้นไฟของเราชาวไฟเป็นต้นผมสีตั้งบ้านของคอยคุ้มครองทุกคนทุกคน
สาธุสาธ
สาธุ
<laughs>
ุ
คือนาสิทธิ์เนาะ นาสิทธิ์บ้านอะไรเนี่ยบ้านวังทอง
จ้าจ้า
ขับรถ
ครับผม
ฮู้จักอยู่จ้า
จันตักขับรถแทรกเตอร์
โอ้ครับผมคืออยู่สิครับ
เคยไปรักน้ำกัน
ครับผม ดีแล้วครับคือกันเนาะครับผม
ขอรหัสทรัพย์
โปรดภัยลูกหลานนะปุ้
ขอรหัสทรัพย์ปู
ย
อันนั้นล่ะ อันนั้นเจ
ครับอันนั้นแหละครับ
จ้า
โอ
ผม
โอ้ที่ปูเขาให้ละ
้
ครับ
อันเป็นที่ตัวพี่มาพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ลังเทียก็ดีดี
ค่ะ
ครับ
ลังเทียก็บ่ดี
ครับ
แต่ว่าเขาบ่จุดดีเคยเขาบ่หลายเทียแล้ว
ครับ
อยู่บ้านโคกลาดอยู่บ้านจากวัดโคกลาดเขาบ่จุด ให้เขาเจ้า181 100ออกเบิด
ครับ
บาดนี้เขาเจ้าเอาอีกแล้วบาดจักสิแม่นบ่แม่นเด้อ
จ้า
แต่ว่าก็คันถ้าอันนั้นก็ สิจักวัน
ครับ
เอาอย่าฟ้าไปแทงรถแต่ว่าทุกคนก็หวังเงินแหละเนาะ
จ้า
ครับผม
ครับ
แต่เด็กน้อยใช้เงินบาทมันเบาดี
ครับผม
ครับ
หาก็ยังบ่จะเก่าได้คือสิบ่ฮู้จักหลาย
ครับผม
ได้จากปูไปก็สิแท่งโรดนี่แหล้วบ่ปูเว้ย สิรอหามันสิมีบ่ละปูหกตัว แต่สิไปเลาะๆหา
นี่ล่ะ
ครับผม
สา
ครับ
ธุ
วางนี่ได้วางตี 3
ครับ
เลขหยัง
ปู่เพิ่นขึ้นมาบ่
ครับโอ้วาง
ซื่อๆนี่แหละนี่ห้องใส่
เลขสาม
บ่ค่ะ
โอ้ห้องโดนนี่ประมาณจัง5
เลขหยังจัน
นาที
เลข
บู
ครับ
ตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้เด้อ
สาม
ครับ
บาดนี้ก็
สามสองสี่สามหกแปด
บอกไปเบาก็ยังเข้ามาก็ยังห้องอยู่เพิ่น
ครับ
มาดังไฟอยู่ฝิงก็ยังห้องใส่อยู่
ครับ
ประมาณตี 3แต่ว่าจากกี่แม่นบ่แม่นก็ลองเบิ่ง
จ้า
ครับ
มันก็จะได้เฮาก็เล่นอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ความหวังเฮาก็ตั้งไว้ทุกคนล่ะเนาะ
อันเป็นเสียงปูผู้ชายบ่ครับที่มาห้องใส่
เป็นเสียงผู้ชายบ่ปู่
เสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชายครับ
แต่ว่าบาดนี้มันอยู่วิทยเห็นบาดนี้เป็นสิเด้นี่เวทโลภนะ
ครับ
ผักยาวๆดังเปเป
ครับ
<laughs> ดังเปเป <laughs> มันเป็นนี่ได้เห็น
ครับ
ตาได้น้อยตาคืออยู่จุดจุดจุดนี้ เรายังจุดนี่ตาคือตาปลาไหลเนี่ย ผู้มาบอกนะเสียงนี่เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
324
เสียงดังเสียงผู้ชาย
368ครับผม
<coughs> คันถามว่าแมนก็นั่นแต่ว่ามันเคยแมนด้วยล่ะ
ครับ
เคยแมน
ครับ
คันเป็นสิเคยแมนเพราะว่าคันเขาหกตัวเนี่ยจะเขาเนาะคันมาสุดเนี่ย จะเขาบ่หลีบ่เว้น คันเขามาสามตัวนี่ บอกตัวนึงกับตัวนึงบางลังเทียกันถือจริงๆนะ
ครับ
แต่มันเป็นมานี่เนาะ มาหลายงวดเลยเด้ขึ้นลงหนึ่งวันนึงก็ให้6 7 4 6 9ให้เขาเจ้า บอก5ออก5 7 9องค์สิละ6 9 บาดนี้เลขร่างเปิดมาออก5
ครับ
7จังซี่ล่ะมันบ่เป็นมันมาจังซี่คันมาจังซี่จะเก่าบ่ค่อยพลาด แต่ว่ากับ เจ้าพลาดก็พลาดการที่พลาดก็ได้มันมา6ตัวเนาะ แต่ว่าก็พยายาม
ครับผม
เมื่อนี้ ความคิด เว้ากัน มีตัวไหนเอาเบิด
ครับ
อยู่ในวงเขาเนี่ย
ครับ
ที่เอาเบิด
ครับผม
พระอาจารย์ขึ้นไปอยู่ค่ะ
ทุบเนี่ย
สาธุครับผม
เพราะว่ามันถนัดดี มันบ่เป็นเสียงก็คอยดี
ครับ
เขาหูหนวกก็จะก็บ่แห้งเลย <laughs> พากพากพากขึ้นโลดแล้วหูหนวก
เออครับ ครับอืม
แต่เกาดีอยู่ตัวแต่เกาดี
ครับ ขนาดหูบ่ดีก็ได้ยินแห้งแม่นบ่พ่อปู่
เขียนให้พ่อนั้นไง ด่าเขียนไง
ครับผมขนาดหูบ่ดีก็ได้ยินแห้งเนาะอัน
อันใดก็
เราบ่ได้ยินหรอกเราหูบ่ดี
พ่อปู่ อยากได้คาถามื้อคืนนี่เว้าอีกแน่ให้ฟังอีกแน่เอาคาถาเรียกปู่นี่พ่อปู่ศรีสุโธนี่
ตาม
อัน
ครับ
โยมพ่อเพิ่นอยากได้คาถาเรียกปู่ศรีสุโธแหม
เอ้า
ไอ้อีกจักเทื่อแน่
คือผู้ใดบ้าบุวันเนี่ย
เออผมนี่แหละแต่ว่าบ่คักแม่มันบ่ชัดแม่
เด้อ
ผมนี่แหละมามื้อ
มันบ่ชัด
คืนนี่
โรบ่ชัดเด้
เออบ่ชัดครับผมเอาอีกเทื่อแน่ปู่นี่นิมนต์แน่
เราเขียนเอา
นี่นิมนต์แน่เออข้างนอกเขียนเอาโลดบ่ครับผมเออดีดีครับผม
คันว่าวันเพิ่นนี่ คันว่าไปบ่ไป
ครับ
บ่ไปแล้วลืมไปบ่ได้ซ้ำ
ครับ ครับแม่นผมอยากได้อยู่ครับเพราะว่า
<laughs> มัน อายุหลายแล้วเนาะ
ผมจะได้ไปฝึกท่อง
อายุ 80กว่าแล้ว
ครับ
เอาแม่น
เอาโทรศัพท์ถ่ายเอามีโทรศัพท์ถ่ายเอา แม่นง่าย
แต่เก่า
สักก่อน
คันเฮาว่านี่ อยู่บ่ได้ดิ
ครับผม
อันนี้มิด
ครับ
แต่ว่าหางมาอยู่หางจะเป็นเสียงไผ
เอาสมุดมันนะตาที่เขียนลอก
ครับผม นี่ครับ
มาพอหนูเขียนให้
เขียนเลขกี่
ครับผม ครับนี่เนาะคาถาเรียกปูครับผมครับ เอาทางนั้นเขียนสักก่อนทางแม่เจียเขียนเอาสักก่อน
จนเอา
บ่จ้าบ่ได้เขียน
เอาพอปูนิมนต์เว้าสู่ฟังในมันม่วนเด้ครับ
เขียนในไกลได้กี่
พอปูเป็นผู้เว้านี่ม่วนแท้เด้
ให้หลวงปู่ลองท่องอีกจากรอบแน่ปู่
เว้าได้กับปากนี่เนาะเดี๋ยวผมจะสิลอกเอาดอกอันนี้
โอ้มันลืมมันลืม
ลืมอยู่บ่
มันลืม
เอาบัดมันขึ้นคือใดนะมันขึ้นคือใด
มาเป็นช่วง
บัดตอนกลางคืนนั่นคือท้องนะโย
เยลราชาหาสหรติทิปชาปคีวิจุทะ ทิปจักขุเตสระมังพยัญชนะนาคาราชานามาสีสุโตเขบวะกสุสันหายิวาจาหิอุวหะยันตาลคาสุวรรณสารกังพุทธัง
จ้างก็บ่ได้แต่เฮา
โอซาธุครับผมครับเป็นบุญที่ได้ยินครับผม เสียงออกจากปากเสียงออกจากพระโอษฐ์
มีมาแล้วไว้
ครับ
มานี่ผมเป็นหน่อยเชื่อดิ
ครับ
แต่พูดผุ่นแตนแต่เพิ่นจะมา
นี่เราเขียนไว้แม่นแล้ว
ตั้งใหม่ๆบ่มีหยังอยู่เพิ่นไปเฮ็ดพ้นอยู่
ครับ
ปู่ได้มาแต่ใดคาถานะ
โอ้นำเอามาจากพม่าเป็นตัวคาถาพวกเนี่ย
ครับ
พระชาพญาที่กราก็มาจากพม่า
ครับ
ไปพม่าอยู่เขาว่างสร้าง
พระอาจารย์อัน นานี่
จังหวัดประเทศไทยเป็นต่อกันนี่เลยอำทั่วเทิงพระพรหมออกพุ่น
โอ้คือกันที่นี่ก็ได้
ครับ
ไปนำอยู่พุ่น
นี่แหละนี่แหละ
ครับ
นำเอา
ตรงนี้แหละ
เยนะคาราชาสาติทิปชาปักขิวิสุทะ ทิปจักขูติเตสระมังพยัญชนะนาคาราชาธรรมสีสุวโตเขวะสุสานหิวาจายุหะจันตาลคาสุวรสารกังสุปทัง
สาธุครับผม
บ่อยู่ที่
ครับ
แต่นี่เฉพาะพญานาคเด้อ
ครับ
พญานาค พญานาค แต่ว่าแม่ธรณี นาง เทพยดา กินอะไรกินร้อนเป็นผู้ประถากเพิ่น
ครับ
หลายที่ผู้หญิง
ครับ
อันนี้บ่เป็นเทวดาเด้กินอะไรกินร้อน
อ๋อครับ ที่เพิ่นรักสมรักษาอยู่นี่กินนารีกินนาร่อน
รักษาเพิ่นอุปถัมภ์เพิ่น
ครับ กินนารีกินนาร่อน
บ่ไปไกลบ่ไปหลายมันหลาย
ผมเคยได้ยินอยู่เด้กินนารีกินนาร่อน
แล้ว บ่เห็นนำก็ลำบาก
เนาะผู้บ่เห็นนำมันอธิบาย
ลำบาก แต่ว่าผู้ที่ถือหันชื่อเสือหันนาวไปก็ถ้าบ่เสือ
สมัยพุ่นตัว
บ่เสือจะบ่ไป
ครับ
นี่บ่อาจารย์
กินอะไรกินร้อนนี่
สมัยสิงแซ่น้ำมาวาพุ่นกินนารีกินร้อน
บ่ เป็นคือ บ่คือเฮาดี
ครับ
น่าจะเสมอกันปั๊บ คือกันปั๊บไว้ผมยาวส่วนมากก็เอาผ้ามัดผ้าพัดผมสีแดง
ครับ
สีร้อน สีแดงหน้าตา สวยแล้วก็ เป็นมือปานไข่ปอก
ครับ
อายุบ่เป็นน้อยเป็นพันปีวะนะ
แม่นน่ะเนาะ
ครับ
เท่าบ่เป็น
กินนารีกินร้อน
ครับ
ในภพวัฏภพนะเท่าบ่เป็น
ครับ อันอาจารย์ครับอันนิมนต์ถามให้แหน่ถามพ่อปู่ให้แหน่ว่ามือก้อนหน้านั่นนี่คือว่าพ่อปู่มานี่วืดวืดเลยบ่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นช่วงกลางคืน
โอ้ว่าไป ว่าไปหลายว่าไปหลาย
คือว่าล่มแห้งจน พ่อปู่มา
บวงสรวงพญานาคเด้อ
หลวงปู่เพิ่นบ่ค่อยนั่นดอก
โอ้ที่โอ้บ่ค่อยนี่
ขั้นบ้านก็บวงสรวงแน่
ครับ
บวงสรวงเพิ่นให้เพิ่นเอา พวก ยินดีไม่ทาน
ครับ
บวงสรวง เอาบวงสรวงเอาขันแปด
ครับ
เอาขันแปดเด้อบวงสรวงเด้อ
ครับ
แล้วก็ผ้าหวานจากสองผ้า
ครับ
ผ้าหวานนั่นก็ แต่ปกติแล้วเพิ่นบ่ค่อยมีอาหารตัวเพิ่นเสวยอยู่ของเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
เสวยแล้วเพิ่นอยู่มันอยู่ใต้บามันเป็นบาเอิ้นว่า เมืองบาดาล
ครับ
คันว่าเฮาวังนี่ก็เอิ้นว่าจาตูม เทวดาสันจาตูมเทวันสันจาตูมเพิ่นเสวยสุขหลาย
ครับ
ซุมนี้เสวยสุขหลาย แต่ว่าเฮาก็บ่สามารถเห็นดอก
จาตุมมหาราชิกานี่เนาะครับผมครับ
แต่ว่าคันนั้นเพราะฉะนั้นก็ คือ โอ้ยเว้าตาบ่เห็นว่าจะว่าเนาะ <laughs> ตำราเป็นจังซั่นตัว
ในเมืองบาดาลนี่ตามที่ พ่อปู่เห็นนี่ เว้าสู่ฟังแหน่ครับผมครับ
พยายามเด้อ
ครับ
คันรักษาอยู่เด้อ
อันเมืองบาดาลน่ะเป็นจังได
ฮะ
เมืองบาดาลเป็นจังได
เว้าสู่ฟังเป็น
เมืองบาดาลโอ้
พบ
อันนี้บอกไกลเนาะ <laughs> บอกไกลกับผู้บ่เห็นนำก็เอาไปคิดเด้อ
ครับ
เมืองบาดาลนี่ไปลงอยู่วัดหลวงพ่อเทศวัดหินหมากเป้ง
ครับโอสาธุ
แล้วก็ให้ว่าสาธุธรรมะอมาธรรมะ อารุธรรมะ ไปนั่งอยู่หั่น
ครับ
เพราะดนที่มีแน่บ่เอาเฮา บ่เอาเฮาบาดนี้ก้อนหินอันก็จดอยู่นี่เนี่ยก็จดอยู่นี่ก้อนหินอยู่หั่นก้อนหินอยู่นี่ลงไปก้อนหินอยู่นี่ไปแล้วไปหั่นลงไปเป็นบันไดลง
ครับ
แล้วมีต้นชะโนด
ครับ
ต้นชะโนดแต่ว่าหางบ่ต้นใหญ่ที่ซ้ำเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเปลือกกาบมันสิลอกใบไม้อยู่ก็มี
ครับ
อย่างยังมีอยู่ก็มี แต่ว่าเขาไปเป็นทางก็ลอดแปลนแต่ว่าการลอกจากอยู่ไสบ่เห็น
ครับ
การลอกใบไม้บ่เห็นแต่ว่าไป ฮอด ไกลสี่แยกประมาณจักเซนนึงมีสี่แยกอยู่หั่น ห้อยคนก็บ่มีแต่ว่าแปดแป้นคือห้อยคนเดียวเลยแต่ไปเห็น ก็เลยว่าโอ้บ่ไปถือว่าย่านหลงว่าซั่นแต่ว่าได้ยินสองคนเว้าดิบัดนี้
ครับ
หางบ่เห็นโต
ครับ
เมืองบาดาล
ครับ
แต่ว่าทั้งกว้างโหกว้าง เพราะว่ามีต้นอย่างเดียวเบิดที่ก็ประมาณ วาหนึงนี่ล่ะที่กัน แต่ว่าความสูงของ บาดาลนั้น คือจะบ่เกิน5 เมตร
ครับ
แต่ว่าต้นไม้ต้นนั้นจักชาติจักปี พอปานกันเบิด
ครับ
พอปานกันเบิด
ครับ
อันนี้ ว่าจักสิวางได้
เนี่ย
จักสิวางได้
เนี่ยบ่ได้ไปเห็นนำกันติ
จักสิวางได้ ก็เลยก็สำนักเราเอาพิจารณาเด้อ
ครับ
พิจารณาเอา มันบอกไปหลายมันก็ อย่างคือพวกพี่ใหญ่ผมพระราชากุบาลมันหลาย <laughs> โอ้ยมันหลาย เพราะว่าอันนี้ อาตมา นักธุดงค์
ครับ
บ่ได้ไปให้ถูกต้องบ่ได้ตามคำสอนของพระพุทธศาสนาบัญญัติเบิด
ครับสาธุ
แต่ว่าทำวัดทำวาไหว้วอนของใหม่สิบอกเลย
ครับ
เอาแต่ของตลอดปัด
ครับ
ขอบุญขอคุณนำทุกอย่าง
ครับ
เช่นอย่างสิไปเฮาไปก็เฮาโยงเสียเฮาก็ว่าเอาแม่ธรณีมีคาถาตัวแม่ธรณีก็ได้
ครับผม
ถ้าราชา นางวิสาขาแม่ธรณีไปนำกัน นั่นแหละไปนำกันเฮายังสิก็คันเฮาสิเข้าไป ปกติเราก็เฮาไปว่าก่อนนี่เนาะเข้าไปใน เทิง บาดาลน่ะ
ครับ
แต่เทิงนั่นเข้าไปว่าก่อนให้ว่าเยราคาราชาเอาไปยัง สหัสติทิปทาปักขีวิสุทธะทิปโกบ่แม่น ยังบ่เลยลืมอีกแล้ว ลืมแล้ว ว่าซุมื้อลืม
ครับผม
ความจำบ่ค่อย
มันมีไม่หลายขั้นตอนเฮาสิไปซื่อๆผู้ใดดี
ครับ
เฮาสิไปซื่อๆนี่ ไปคือท่องเที่ยวนี่ เฮาป่าอยู่ได้จังซี่เฮาก็ต้องมี สักการะบูชาเนาะ
ครับผม
ธรรมดาเฮาสิ
ครับ
อยู่ซื่อมันก็บ่ได้
ครับ
เนาะ คาถาของหลวงปู่
อย่างเยราคาสหัสติทิพระปักบ่แม่น เยราคาสา
พวก
สุวรรณจิโตเขมากัสสโตบ่แม่นอีก
นั่นนะ
ลืม
เจ้าของก็เบิ่งอยู่เอ๊ะมันแปลกบ่เคย
ลืม ว่าซุมื้อ
ตำรา
ครับ
ว่าซุมื้อลืม
บ่มีดอก
อันนี้เขาต้อง
ที่เราเอาไป
หักดอกไม้
แม่น
คู่หนึ่งเพี้ยนคู่หนึ่ง
บ่มีในตำรา
ไปไว้นำเงาไม้
ก็ว่าอยู่พวกพรหมพวก
อันนี้บางทีเขาสิเห็น
ครับ
บางทีเขาสิเห็นแต่ว่าเขาเห็นเราก็บ่ต้องปากดอก
ครับ
แต่เราก็บ่เห็นของเพิ่นแล้ว
โอเยระพุทธายาสมเด็จทังคาทัสังคังปเตสุขาเวนาเยระวราชาสุขาเวนาสุขาเวนายังยังปริตังโหสุยัง ใส่ดอกไม้ไว้วางไว้เงาไม้ แล้วก็อย่างอันนึง อันนี้วินางวิสาขาบาดแม่ตัวที่วางเนี่ยเนาะ ลืม <laughs> ลืม ไปบางแบบอันเดียวกันละว่าสองอย่าง
ครับ
เราก็เฮาออกมาเฮาก็ทำงานไปตามเคยอันนี้บางทีก็บางทีเฮาว่าบางเฮาสิเห็นตัวเพิ่น
ครับ
ตัวเขาเจ้าแต่ว่าอาตมาเห็นเรื่อยอยู่ดอก
ครับ
ว่าซุมื้อซุมื้อ
ครับ
บ่พลาด มันลืม
ครับ
ไฟสิไหม้เด้ปู่
แต่ว่า
ไฟสิไหม้
ว่านี่หมายมือ อันนี้ได้บอกไปไว้
บ่
เนี่ย
บ่
มันจะเป็นของเสีย
นางวิสาขากับแม่นางธรณีนี่
มันจะเป็นของเสีย
ผมได้ยินมาว่าเป็นผู้งามนี่อันพ่อปู่เห็นนี่
เขาเอาไว้ทิ้งเสียกับผู้ไฟใส่เสีย
พ่อปู่เห็นนี่เป็นจังไดเนาะนิมนต์อาจารย์ถามเนี่ยอันเป็นผู้งามเป็นผู้จังไดผมมวยยาวจังสิพ่นน้ำมันแม่นอยู่บ่แม่นางธรณีก็ได้
หลายบาท
แม่นางธรณี
ตามรูปปั้นนี่แม่นบ่
เป็นจังไดปู่
โอ้เห็นอยู่บ้านสะแบงเนาะ
ครับ
ผู้ข้า ชื่อว่า สิริมานว่าซั่นแม่ธรณีน่ะ
ครับ
ผู้ขาซื้อสิริมานนี่ว่าซั่น
ครับ
บ่ว่าแม่ทางนี้ขึ้นมาหาทีแรกเป็นแม่ธรณี
ครับ
เบิ่งเอาเบิ่งเอาว่าซั่นไปที่แรกนะ บาดนี้สองคนอยู่ทั้งนี้คนอยู่ทั้งกลาง แล้วตีใส่212ออกมาออก212แล้วบัดระแบกได้จนว่าเอียน
ครับ
บาดนี้มาปัดเพชรพระรูปแล้วบาดนี้เพชรรูปใหญ่เด้เฮ็ดเองอยู่บ้านตะแบกวัดป่าน้ำพุ
ครับ ครับ
อันเพิ่นนี่ไปเห็นอยู่เนี่ยแม่สีบ้านเฮาไปเห็นอยู่เพราะว่า ต้องปูให้น้ำไปปูชีโต้ให้น้ำไปเบิ่ง
ครับ
นั่นแหละเห็นอยู่ไปเห็นอยู่ไปจนว่าจะกินสารอาหารเช้าเราไปจนว่าขี้มืดตัวเห็น เพราะว่าเขาเจ้าบ่เคยไปแต่ว่าพอใหญ่พอปูเขาใช้ไปนะ
ครับ
ไปโอ้ดี บ้านนี้ไปมาพัดพุทธรูปแล้ว ผู้ข้าซื้อสิริบานว่าซั่น
ครับ
แล้วจะมาขออุปถากว่าซั่นโอ้ดีแล้วว่าซั่นหรอก มาอุปถากพระพุทธรูปนะแต่ว่าที่มาอุปถากเขานะเป็นพระพุทธรูปอยู่หั่นโอ้ดีแล้วว่าซั่นหรอก
ครับ
แล้วก็ได้คนทำลายเด้อบ่เป็นหยังว่าซั่นบ่เป็นหยังบ้านนี้ มีผู้นึง มาตีหันตีนี่เอาแล้วทั้งหมดอ่ะ สัตว์เลยตีบ่ได้ แต่บ่งามดอกก็พอใจอยู่
ครับ
<laughs> ใหญ่เด้
ครับ อันที่มวยผมมาแล้วมาพ่นน้ำนี่แม่นบ่ไอ้ที่ว่าผมยาวๆนี่ผมเห็นรูปปั้นนะครับ
อัน แม่นางธรณีน่ะเป็นผู้จั่งใดปู่ ม้วย
แม่นางธรณีก็คือคนเฮาได้แต่งสูง
ผมอยู่บ่
ครับ
กลม
งามบ่
ก็ ฟังเพิ่นเป็นผู้เฒ่าด้วย แม่นางธรณีเป็นผู้หนุ่มนี่
โอ
เป็นผู้เฒ่า
ครั้บ
ว่า
ครับ
เฒ่าแต่ว่าก็เฒ่าหน้าตาเกลี้ยงเก่าแล้วแหลมคือกันกับ กินลีกิร้อนนี่ล่ะ
ครับ
คือกันแต่ว่าห่างเฒ่า กันเอิ้นว่า ชื่อของเพิ่นสิริมาน
สิริมาน
แม่นางนี่
ครับ
อยู่วัดจะแบกวัดป่าวัดนโพธิ์น่ะ
ครับ
เอิ้นว่าสิริมาน มาขออุปถาก แต่ว่าก็พระพุทธรูปปั้นใหม่โอ้ดีแล้วว่ายินดีว่า เขาเจ้าก็บ่อุปถากแต่ว่าผู้ใด ไปตีตอกตีผู้ใดเอาโลด <laughs> ว่า เราก็จะว่าว่าคือมึงเก่งมึงคือบ่ไปเฮ็ดก็จะว่าจังซั่นเนาะ
ครับ ครับ
เฮ็ดบักใหญ่น่ะเฮ็ดผู้เดียว จับตายีบที่มือเบิ่งดูล่ะเร็ว คันว่าผู้เดียวก็บ่แม่นกับพระองค์นึงพวกธรรมกาย มาขออยู่นำ มาเฮ็ดจอย ผสมปูนผสมทีละ
มีคาถา
กระสอบ มันก็บ่ไหวแล้วมันเมื่อย
กินนารี
ครับ
<laughs> ผู้เฒ่าอ่ะจับตกลังลาน
บ่ของปู่นี่คาถาแม่ธรณีบ่มี
ครับ
แต่ว่า ย่าแม่ศรีรมานพับไว้ จับตกลังลานสูงค่อยลังลานทั้ง3ชั้นเนาะ
ครับ
สูงอ่ะสูง5 ศอกพุ่นอ่ะ
ครับ
โอ้สูง5 เมตรพุ่นอ่ะ
คาถาหยัง
ครับ
บ่มันต่ำๆนี่เฮ็ดอ่ะมันจะแบ่งวัดน้ำพุ
ก็โยมแม่ ปู่ มีคาถาแม่ธรณีอยู่บ่
มีอยู่จักอยู่ไส เฮาก็โอสาบะทีวีทีวิยาเดลืม โอสามะเทวีทีวิยาสารัสลาสลากังกาอิริตาบะเทวีอิกติเดเขียนนะ
อยู่ในหันนี้จ้าอัน
โอสามะเทวีทีวิยา
แม่กินนารี
สารัสลาสลาปกาอิริตาบะเทวีอิตอิลักติ
ครับ
อิสติลักติ ทำลายเทียหลงสนไปบ่ได้ซ้ำ
ครับ
โอสามะเทวีทีวิยาสารัสลาสลาปกาอิริตาบะเทวียาอิสติลักติ
ครับ
บางเรื่องเที่ยคือดอก
ครับห้างจะได้ครับ
เรื่องเที่ยก็มืดมนโอตการ แต่ว่าคันบาต่อกันไปก็ได้อยู่
ครับ
กำลังออกขันเคลื่อนกันเคลื่อนกันโอ้ยาก
ครับ
มาเนี่ยมันเว่าไปเว่าไปไม่ได้เกิดขึ้นเองมันเกิดขึ้นเองเราก็เว่าได้
ครับ
โอสามะเทวีทีวิยาสาราสลาสลาปกาอิตาบะเทวีอิจติรคติ
ครับสาธุ
เคยกันบ่
ครับผมครับแม่นคือครับคือ
เคยกันบ่
อันอยู่ในหันนี้จะปะคาถาแม่กินนารีค่ะ
ครับ
หนูหาบ่เห็นอัน
ครับ
แม่ธรณีแม่ปู่
เดี๋ยวจังสิจดเอาอยู่ในนั้น
ซุมนี้สิว่าบ่ดีบ่แม่นแต่ว่าเฮ็ดให้มันถูก ธรณีรักษา เป็นปัญญา ซุมมารักษาเป็นปัญญาพวกเทวดาเนี่ย มันก็เข้ากันกับแม่ตัวนี้
ครับ
คันเฮาเฮ็ดเป็นเฮาสิไปอยากพ้ออยากเห็นเฮาก็แม่ธรณีเอา อันนี้สิเด้